สวัสดีนะทุกคนอยู่กับคุณหนูซากุระยังไงล่ะ เดี๋ยววันนี้คุณหนูซากุระจะพาไปเที่ยวนะ ที่เออไอห้างสามชั้นน่ะ แม่แม่หนูขอไปเที่ยวได้ไหมอะที่ห้างตรงนั้นน่ะที่มันมีตั้งสามชั้นน่ะ เออไปกันเถอะลูกแม่ให้ไป ดีใจจังเลยทุกคนไปกันเถอะ ไปกันเลยแม่ แล้ว มันมันเป็นยังไงบ้างเห็นแม่เคยบอกว่าแม่เคยไปแล้วอ่ะเออมันจะมีโซนเครื่องสำอางอ่ะลูกชั้นแรกอ่ะ ว้าวเจ๋งจังอ่ะเดี๋ยวแม่จะไปดูลิปสติกตรงกองตรงตรงนั้นก่อนนะ ได้เลยแม่ อ่ะดูตรงนี้ก่อนเออนี่มันเครื่องอะไรเนี่ยไม่ยุ่งดีกว่านะ แม่แม่แม่ดูเสร็จยังเฮ้ยแม่ดูนี่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นแบบไอ้สำหรับนักเรียนอะหนูอยากได้อ่ะเออ แม่ซื้อให้หน่อยได้ไหมเออแม่ซื้อให้ก็ได้ไม่เป็นไร อืมลูกอยากได้อะไรล่ะหนูอยากได้หนังสืออ่ะหรืออะไรก็ได้โทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ อืมเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน เออ เออคุณหนูซากุระคะคุณหนูต้องการอะไรหรือเปล่าคะ เออถ้าต้องการอะไรบอก บอก บอกฉันได้เลยนะคะ เออค่ะ อุ้ยมีแว่นนี่แว่นของคุณหรือเปล่าเออไม่ใช่นะคะ เออหรือเราเอาเป็นโน้ตบุ๊กดีนะหรือจะเป็นอะไรดี อ่ะรู้เร็วๆเดี๋ยวแม่ แม่เนี่ย จะไปดูตรงนู้นแล้ว โอเคไหมลูก เราก็ได้แม่เดี๋ยวหนูรีบๆก่อนอืม อ๋อนี่ไงหนังสือ อืมเล่มนี้ไหมอืมมันนั่งเบื่อจัง เราอยากได้เกี่ยวกับอะไรอ่ะที่แบบมัน ดู น่าสนุกสนุก นี่ไงใกล้เจอแล้วนี่ไงอืมเจ๋งนะ แล้วก็หนังสืออันนี้ไปด้วย ไปดีกว่า ถือถือ อืมแม่หนูจะเอาอันเนี้ยอันเล่มเนี้ยเล่มที่มันเป็นไอ้ที่มันมีเหมือนดาวสีเหลืองด้วยแม่ อ๋อลูกได้เลย แม่ อันนี้ แค่คิดเลยอ่ะเอาดีไหม อืมไม่เอาดีกว่าแม่เอาแค่นั้นแหละเอออันนี้จะจ่ายตังไปกันเถอะลูกอ่านหนังสือ ไปกันเถอะทุกคน แม่ไปกัน แม่แล้วไอ้ตรงนู้นมันเป็นอะไรอ่ะลูกไม่ต้องไปหรอกไปกันเถอะ แม่ไม่เอามันเป็นแค่ไอ้ร้านทำผมอะลูก อ๋อแม่จริงเหรอด้วย ว้าวสวยจังแต่ไม่เอาดีกว่า แม่ไปชั้นสองกันว่ามีอะไรบ้าง ได้เลยจ้ะลูก อืม แม่ แล้วคนขายอยู่ไหนอะหนูหาไม่เจอเลยอะอ่ะลูกอ่ะเอาถุงไปใส่หนังสือ แม่ก็ไม่เห็นนะ มองซ้ายมองขวาแล้วนะ อืม อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยเออเอามาแล้วจ้าเออมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เออเออพอดีฉันไปเข้าน้ำมา อ๋อ โอเคค่ะ อ่ะลูกหรือจะเอาปืนหรือจะเอา เอาปืนฉีดน้ำหรือจะเอาเป็นเออสุนัขหุ่นยนต์ล่ะ ไม่เอาอ่ะหนูจะเอาเป็นอันนี้อ่ะ ดูเครื่องมันดูตื่นเต้นดีหนูขอลองกดกดก่อนนะ อืม อืม อุ้ยตัวนี้เหมือน Grimace Shake เลยตัวเมื่อกี้ใครคิดว่าตัวนี้อ่ะเหมือน Grimace Shake อะให้กด กดใจเลยนะทุกคน อืมก็คล้ายๆ Grimace Shake นะแต่ถ้าตัวมัน เออเป็นก้อนเมฆ เอาเป็นอันนี้ดีกว่าจอยเกมด้วย แม่เสร็จแล้วแค่นี้แหละเออเดี๋ยวฉันจะคิดตังค์นะ อันนี้ อันหนังสือหนูถือไว้ก่อนนะ อ่ะฮะ อืมติด ติด อ๋อ ทั้งหมด อ่าไม่เป็นไรค่ะฉันมีบัตรอ๋อโอเคค่ะ ไปกันจ้ะลูก เออตรงเนี้ยมันเป็นโซนของเล่นน่ะหนูจะเล่นปะล่ะอุ้ยมีหุ่นยนต์ต้อนรับด้วยน่ารักจังสวัสดีสวัสดีผมชื่อปุ๊บปิ๊บนะ ชื่อคล้ายๆเนาะชื่อคล้ายๆอะไรสักอย่างเนาะแม่เนาะ เออใช่เอ้ยหนูเห็นดาบอยู่ตรงนี้ด้วยดาบไม้หนูจะฟันเออในเออมังกรชุบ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  ความเร็วหา หม้อไว้ทำอะไรล่ะเนี่ย หม้อไว้ทำอะไรเนี่ยหม้อใครด้วยเออมีใครลืมหม้อไว้ไหมคะแถวนี้อ่ะ อืมไม่รู้เหมือนกันเหมือนหม้อแม่มดเลยตั้งไว้นี่ดีกว่า แม่ไปกันเถอะ เออแม่ก็เริ่มหิวแล้วจ้ะลูกแถวไอ้ตรงนู้นมันมันจะมีร้านอาหารนะจริงเหรอแม่จริงมันเป็นร้านอาหารแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์หลายอย่างเลย อืมไปกันเลย อืมไปนั่งไหนดีแม่หนูว่าหนูไปนั่งนั่นดีกว่านะ เออ คือฉันจะเอาแบบนี้นะเอาเป็นอันนี้นะแล้วก็เอาเป็นอันนี้เอาเป็นไอ เหมือนลูกของฉันต้องการเป็นอันนั้นโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้พนักงานทำนะคะไปนั่งที่เลยค่ะ อ่ะลูกอืมไหนดูซิของครบไหมมีจอยเกมสองอันใช่ไหม หนังสือเอากิมเมคเช็คโอเคครบนะลูกไปกัน หนูอยากกดอะกดได้ไหมอะแม่ เออถามพี่เขาสิพี่คะขอกดได้ไหมเออได้จ้า แม่เขาบอกกดได้งั้นหนูกดเลยนะแม่เอาเป็นอันนี้ใช่ไหมเอาเป็นอันนี้ใช่ไหมโอเคแล้วแม่เอาเป็นอะไรอ่ะแม่เอาเป็นกุ้งอ่ะลูกเอาเป็นกุ้งเหรอกุ้งสีชมพู อ่ะ จ้อยจ้อยมาทำเร็ว ลูกค้าเขาต้องการให้ไปเสิร์ฟ ได้ครับได้ครับ อ่า นี่ของหนูนะจ๊ะ อันนี้นี่ เลยจ้ะหนูนั่งที่ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวฉันจะทำเอง อ่านี่ ตั้งก่อนนะ อืม ระวังระวังล่ะ เดี๋ยวแฮมเบอร์เกอร์ตกขึ้นมาฉันจะหักเงินเดือนของเธอ อันนี้ของคุณนะครับ กินได้เลยนะครับ งำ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 อร่อยจังเลย ร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะลูก อืม แล้วของคุณเหรอครับจะเอาอะไรหนูขอเป็นธีมขนมหวานค่ะ แล้วก็เอานู่นเอานี่ด้วย อ๋อ เอาแค่นี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เอาเป็นอะไรครับ หนูขอเป็นไอ้นั้นนะครับ อ๋อ ขอเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อันนี้ของคุณนะครับ กินดีกว่างำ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 อร่อยจังเลยอย่างนี้ลองกินสิ อร่อยจังเลย เออ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปคิดตังค์ก่อนนะครับ มาคิดตังค์ ติ๊ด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  โอเค โอ้เดี๋ยวผมต้องติ๊ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ติ๊ดติ๊ด อ่า ขอให้มาที่นี่นั่นขอให้มาที่นี่อีกนะครับ บ๊ายบาย โอเค ที่นี่ก็ต้อนรับดีนะลูก ใช่ค่ะแม่ เราไปกันเถอะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยมารีวิวทีหลัง แม่แต่หนูอยากลองเล่นสไลเดอร์ได้ไหม ก็ได้เดี๋ยวแม่จะไปลงไปด้วย โอเคไหม โอเคค่ะแม่ ไปกันเถอะ แม่จะลงกันนะ ลูกไปก่อน แม่ไปด้วย โอ้ยชั้นสอง แม่ แม่อยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหนแล้วอะ แม่ แม่อยู่แถวนี้ไหม หรือแม่ไม่ได้รู้แม่อยู่ข้างบนแม่ลืมเอามา เดี๋ยวแม่จะลองใช้เวทมนต์ของแม่ลงไปแล้วนะ ปิ้ง แม่มาถึงแล้วลูก ไปกันเถอะ จะไปกันแล้ว เออ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ว่าคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย